ไปที่จังหวัดพะเยากันบ้างนะคะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแบบนี้เนี่ยชาวบ้านที่นั่นเขาก็เริ่มเพาะพันธุ์ด้วงกว่างสัตว์ที่ชาวภาคเหนือเขานิยมนำมาเล่นชนกันสมัยเด็กๆหลายคนอาจจะเคยที่เป็นตัวสีดำๆแล้วมีเขานะนำมาชนกันอย่างเงี้ยนะคะเพื่อออกจำหน่ายคือไปเพาะพันธุ์แล้วก็ขาย
ค่ะ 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 อืม
ขายได้ตัวหนึ่งเนี่ยหลายบาทเลยทีเดียวเดี๋ยวไปดูนะคะเจ้าด้วงกว่างที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาเลี้ยงกันเอาไว้คนที่เลี้ยงก็คือคุณบรรพตปัทวีค่ะเป็นชาวบ้านที่หมู่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยากำลังตรวจสอบสภาพกว่างที่เพาะพันธุ์ไว้ในสวนหลังบ้านหลังจากที่นำเศษใบไม้วัชพืชมากองรวมกันเพื่อทำเป็นปุ๋ยจากนั้นก็นำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กว่างที่ผสมพันธุ์กันได้แล้วที่ผสมพันธุ์กันไว้แล้วมาปล่อยบริเวณกองดินพอครบรอบปีก็จะมีกว่างตัวเต็มวัยออกมาและนำไปขายได้นายบรรพตเล่าว่าตัวเองเนี่ยเพาะพันธุ์กว่างมานาน สิบเก้า ปีแล้วแต่ละปีก็ อยู่ในช่วงของประมาณเดือนกันยายนเนี่ยนะคะจะมีกว่างออกมาเป็นจำนวนมากทั้งตัวผู้และตัวเมียตัวผู้ที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงไว้เนี่ยจะเรียกว่ากว่างโซ้งขายได้ราคาดีค่ะเริ่มที่ ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทและ สองร้อย บาทและบางตัวถ้าสวยงามและชนดีเนี่ยนะคะจะขายได้ตัวละเท่าไหร่รู้ไหมคุณคุณปวีณาคะ
เท่าไหร่คะ
สองพัน บาท
อ๋อ
สองพัน บาทแต่อันนี้ยังไม่ใช่อันนี้น่าจะยังอยู่ใน
โอ้โห
<laughs> เอ้ย ยังไม่ใช่ตัวเต็มที่นะ
ค่ะอ่า